อีกคลิปหนึ่งนี่กำลังแกะอยู่ อืม สดๆเลยครับจากสวนจิตรลดาของป้าเขียว
ปอกกันในสวนกินกันในสวนเลยค่ะวันนี้
นี่คนชิมมาแต่ไกลมาจาก
เนื้อเหลืองเนื้อแน่น
โอ้ยสวยมากเลย
อ่าคนชิมกินชิมหน่อยได้กินหน่อยได้ไหนคนชิมอ่ะ
สวยมากเลยค่ะ
คนชิมคนชิม
ชิมลูกนี่อีก
กินได้หมดนะโอ้ยอย่ากินว้าจังเลย
ชิมหลายเม็ดจังแล้วนี่
เอาตั้งไม่ต้องกินค่ะ
กิน
โอ้ยดูเนื้อค่ะ ดูเนื้อทุกคน
อ่ากิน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  อย่ากินว้าจัง
อ้าว
ระวังนะ ระวังอ่า อืม ป้าเขียวแกนานๆกินทีเรียนในวันนี้แกต้องกิน บังคับให้กิน
อร่อยค่ะทุเรียนสวนป้าเขียวค่ะ
นี่กินสดๆใต้โคนสวนเลย
อร่อยมากค่ะ
ป้าเขียวดูแลอย่างดีเลยค่ะ
เชิญนะคะ